เคยไหมคะที่เวลาเรายื่นแบบเสียภาษีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นกระดาษหรือว่ายื่นออนไลน์นะคะ ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ ยุควิกฤตโควิดอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้ยื่นออนไลน์กันนะคะ คือหลังจากเมื่อเรายื่นแล้วนะคะ แล้วเราก็มีภาษีที่จะได้รับคืนใช่ไหมคะ แต่ว่า กว่าที่จะได้คืนนะคะ ก็จะต้องมีการบางทีก็มีการตรวจสอบเอกสารของเจ้าหน้าที่ค่ะ เจ้าหน้าที่ขอเอกสารไปดูนะคะ ไปตรวจสอบนะคะ ทีเนี้ย รู้สึกไหมคะ เอ๊ะ ตรวจอะไรกันนักกันหนานะคะ ในเมื่อยื่นเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะจะหมดไปค่ะ เพราะว่า เรามีระบบ มีบัญชีที่ช่วยในการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ ระหว่างหน่วยงานภายนอกนะคะ กับกรมสรรพากรนะคะ เพื่อให้สามารถ นำเอาข้อมูล การลดหย่อนภาษีของเราอะค่ะ มาแสดง ให้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องส่งเอกสารอีกค่ะ นั่นก็คือนะคะ My Tax Account นั่นเองค่ะ My Tax Account คืออะไรนะคะ My Tax Account นะคะ ก็คือบริการที่จะช่วยให้ผู้เสียภาษีหรือว่า เราซึ่งเป็นผู้มีเงินได้เนี่ยค่ะ สามารถคัดค้นนะคะ ตรวจสอบข้อมูลการลดหย่อนของตัวเราเองได้นะคะ ซึ่งเกิดจากการเชื่อมโยงข้อมูลอย่างที่นางได้บอกตอนแรกแล้วนะคะ เป็นจากหน่วยงานภายนอกนะคะ ตอนนี้ของที่เชื่อมโยงได้นะคะ ก็จะมี ของกองทุนกบขนะคะสำหรับข้าราชการนะคะ แล้วก็ของเงินสมทบประกันสังคม อันนี้สำหรับใครที่ เป็นลูกจ้าง แล้วก็จ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมนะคะ แล้วก็มีการบริจาคค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นการบริจาค แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็นะคะ เบี้ยประกันสุขภาพนะคะ ทีนี้การเข้าไปใช้ระบบ My Tax Account นะคะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็อาจจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรเลยนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าถ้าใครสะดวกจะพิมพ์ address ลงไปเลยก็ได้นะคะ โดยพิมพ์คำว่า my tax account dot r d dot g o dot t h ค่ะ อ่า แต่ตัวอย่างของนางนะคะ นางจะเข้าผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นไอคอนนะคะ เราก็คลิกไปที่ไอคอน My Tax Account นะคะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าจอการเข้าสู่ระบบค่ะ ทีนี้การเข้าสู่ระบบของ My Tax Account เนี่ยนะคะก็คือเขาจะใช้หมายเลขผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเดียวกันกับตอนที่เรายื่นแบบเสียภาษีนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยได้ลงทะเบียนยื่นแบบเสียภาษีไว้มาก่อนเลยนะคะแต่ว่าต้องการจะ คัดค้นข้อมูลดูก่อนนะคะก็สามารถ ลงทะเบียนได้ในหน้าจอนี้เลยนะคะโดยจะมี ปุ่มให้คลิกนะคะตัวหนังสือสีแดงๆค่ะก็จะเขียนไว้ว่าลงทะเบียนคลิกที่นี่นะคะเราก็คลิกตรงนี้เพื่อเข้าไปสู่หน้าจอการลงทะเบียนสำหรับการยื่นภาษีออนไลน์ได้เลยค่ะ ซึ่งนะคะนางก็ได้มีคลิปสอนเกี่ยวกับการ ลงทะเบียนไว้แล้วเรียบร้อยนะ ก็ไปตามกันดูได้เลยนะคะ อ่ะต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่ระบบกันค่ะโดยที่เราคลิกตรงเข้าสู่ระบบนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าจอมาให้เราล็อกอินค่ะก็ใส่หมายเลขผู้ใช้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ ที่สำคัญนะคะเราจะต้องมีเลเซอร์ ไอ ดี หลังบัตรประชาชนด้วยนะคะเพื่ออะไรนะคะ เพื่อ ยืนยันตัวตนของเราเองค่ะว่าเราเป็นผู้เข้าไปคัดค้นข้อมูลเองนะคะ ไม่ใช่ใครหรือคนไหน จะมาดูข้อมูลของเรานะคะเมื่อเราคลิกเข้าสู่ระบบนะคะเขาก็จะมีข้อความ ขึ้นมาให้เราอ่านนิดนึงนะคะตัวหนังสือสีแดงๆค่ะ เห็นไหมคะว่า เพื่อประโยชน์ทางภาษีโปรดอาโปรดทราบว่าข้อมูลที่แสดงในระบบนะคะเป็นการแจ้งข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น หากท่านพบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้องขอให้ท่านติดต่อหน่วยงานเจ้าของข้อมูลเช่นหน่วยรับบริจาคบริษัทประกันเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือ อ่าเขาก็จะเตือนเราไว้นะถ้าข้อมูลที่เรา แสดงให้มันไม่ถูกเราก็สามารถไปตรวจสอบกับหน่วยที่เป็นหน่วยแจ้งข้อมูลนะคะเสร็จแล้วเราก็คลิกตกลงเพื่อผ่านหน้าจอนี้ไปค่ะ และเขาก็จะขึ้นรายละเอียดมาให้นะคะอันดับแรกก็คือเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราอะค่ะก็จะแสดงไว้นะคะแล้วก็ชื่อเป็นชื่อของเรานะคะถูกต้องตรงกันนะแล้วก็จะให้เลือกปีภาษีนะคะซึ่งในปีภาษีเนี่ยค่ะจะสามารถแสดง ได้สองปีภาษีด้วยกันนะคะก็คือปีภาษี ปัจจุบันนะคะแล้วก็ ย้อนหลังไปอีกหนึ่งปีภาษีนะคะก็คือในปัจจุบันน่ะเป็นปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ แล้วก็จะสามารถย้อนไปดูในของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้อีกหนึ่งปีภาษีค่ะ เราต้องการจะดูของปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะซึ่ง ปกติแล้วนะคะจะต้องยื่นภายในเดือนมีนาคมของปีถัดไปนะคะ แต่มีการขยายเวลาออกให้นะคะ เพราะเหตุว่าเรามีสถานการณ์ระบาดของโรคโคโรนานะคะ ของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ก็ ขยายออกไปให้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยอะค่ะ แต่ว่าขยายออกไปนานขนาดนี้ก็อย่าลืมยื่นภาษีกันนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อเราจะดูข้อมูลนะคะ แล้วก็คลิกลงไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลยค่ะนะคะ แล้วก็คลิกตกลงค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลออกมาให้นะคะ จะเห็นมีอยู่ สี่ ตัวนะคะ ก็คือ อันแรกเลยนะคะ ก็คือเบี้ยประกันสุขภาพนะคะ อันที่สองนะคะ ก็คือการบริจาคค่ะ อันที่สามนะคะ ก็คือเงินกองทุนกบข อันที่สี่ก็คือเงินประกันสังคมนะคะ แต่สำหรับของนางอะค่ะ ของนางจะโชว์แค่สองรายการนะคะ เพราะว่าอย่างรายการแรกนางไม่ได้ซื้อประกันสุขภาพไว้นะคะ ก็จะไม่มีโชว์ในนี้นะคะ ก็รายการที่สองนะคะ นางบริจาคไว้นะคะ ซึ่งเป็นการบริจาคผ่านวัดนะคะ แล้วก็ทางวัดเขามีการใช้ระบบ e-donation นะคะ นางก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะว่าเงินบริจาคนี้ค่ะ นางบริจาคให้กับวัดไหนบ้างนะคะจำนวนเท่าไหร่นะคะสำหรับการบริจาคนะคะ จะต้องเป็นการบริจาคซึ่งเป็นเงินเท่านั้นนะคะสำหรับการบริจาคให้โรงพยาบาลนะคะ ก็จะสามารถหักได้นะคะ สองเท่านะคะ แต่ว่าจะต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วนะคะ การบริจาคให้ สถานสาธารณกุศลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเป็นวัดนะคะ เป็นหน่วยรับบริจาคต่างๆที่เป็นสาธารณกุศลที่ ได้ รับการประกาศจากกระทรวงการคลังแล้วนะคะว่าเป็นหน่วยเป็นหน่วยสาธารณกุศลนะคะ แล้วก็ใช้ระบบ e-donation นะคะ ข้อมูลพวกนี้ก็จะเชื่อมโยงมา ใน My Tax Account ให้เราสามารถตรวจสอบได้นะคะ โดยเราจะเห็นมีปุ่มรายละเอียดข้างๆนะคะ เราสามารถคลิกตรงนั้นนะคะ แล้วก็เขาจะโชว์รายละเอียดขึ้นมาให้ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ก็คือเงินกองทุนกบขนะคะ อันนี้ก็คือการเชื่อมโยงข้อมูล การหักเงินเข้ากองทุนสะสม ของกองทุนกบขนะคะสำหรับข้าราชการนะคะ ก็จะแสดงยอดไว้ให้ ตามที่เราได้จ่ายสมทบเข้าไปนะคะ ตัวระบบ My Tax Account เนี่ยเขาก็เป็นอีก หนึ่งความพยายามนะคะ ที่ทางกรมสรรพากรพยายามจะขจัดปัญหาการที่จะต้องเรียกเอกสารจากผู้เสียภาษีนะคะ มาเพื่อตรวจสอบนะคะ เพื่อให้มีการคืนภาษีได้รวดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สะดวก ต่อผู้เสียภาษีด้วยค่ะ สำหรับตัวเบี้ยประกันสุขภาพจะเห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ เรายังมีการใช้ควบคู่กันอยู่นะคะ ถ้า ยังเป็นกรณีที่ เป็นกระดาษนะคะ ไม่ได้แจ้งผ่านระบบ My Tax Account ก็ยังสามารถหักลดหย่อนได้อยู่นะคะ แต่ว่านะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปค่ะ ทางกรมสรรพากรได้แจ้งแล้วนะคะว่า ผู้ซื้อ ประกันสุขภาพนะคะ จะต้องแจ้งให้บริษัทประกันนะคะ แจ้งข้อมูลให้กับกรมสรรพากรทราบนะคะ ไม่งั้นนะคะ ก็จะไม่สามารถเอาเบี้ยประกันสุขภาพตรงนี้ค่ะ มาหักลดหย่อนได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลดีๆนะคะ ที่นางเอามาฝากในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ติดตามข้อมูลดีๆจากนางได้ในคลิปต่อไปค่ะ